สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ PODCAST โดยผม Raiden Takanashi เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในบรรยากาศสบายๆแบบนี้เนี่ย เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้คือ 4 เรื่องที่ VTuber ท่านนี้อยากบอกกับคุณนะครับ เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจเรียบเรียงขึ้นมาเพื่อบอกกับทุกคนนะครับที่เป็นผู้ติดตามไม่ว่าคุณจะอยู่กับเราตั้งแต่แรกๆหรือเพิ่งหลงเข้ามาดูนะครับ โดยเรื่องแรกเนี่ยผมอยากจะบอกคุณว่าที่นี่เนี่ยคือ safe zone ของคุณ ในโลกข้างนอกที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะต้องพยายามสวมหน้ากากเข้าหาสังคม หรือต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือไม่เป็นตัวเองเท่าที่ควร แต่ใน live stream ของผมเนี่ยผมอยากจะบอกคุณว่าที่เนี่ยคือ safe zone ของพวกคุณครับ คุณสามารถที่จะเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ แต่ก็อยากให้เข้าใจว่าณพื้นที่ตรงนี้คุณต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เพราะถ้าหากคุณไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งได้นะครับ จากการลุกล้ำเส้นของคนอื่น ซึ่งทำให้ safe zone ตรงนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้มันอยู่นานๆมากๆเลย เพราะงั้นก็อย่าลืมให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับ ความผิดพลาดคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยตัวผมเองก็มีสิ่งที่ทำพลาดอยู่บ่อยครั้งครับ เช่นทำงานไม่เสร็จทันกำหนด พูดติดๆขัดๆในเวลาสำคัญ หรือตอนที่เราเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดนะครับในเรื่องของสำคัญหรือเรื่องสำคัญมากๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยจะเสียใจกับการตัดสินใจที่พลาดนะครับแล้วก็รู้สึกผิดกับมันเนี่ยเป็นเดือนๆเป็นสัปดาห์เป็นปีๆเลยก็มีแต่ในปัจจุบันที่ผมเริ่มใช้ชีวิตมาเรื่อยๆแล้วเข้าใจบริบทสังคมและโลกมากขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมเข้าใจจุดบอดของตัวเองมากขึ้น และทำให้ผมเนี่ยสามารถแก้ไขจุดต่างๆที่เคยทำพลาดไปได้ และผมอยากให้พวกคุณอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปในวันที่ทำพลาดแต่ค่อยๆศึกษาและทำความเข้าใจจุดบอดตรงนั้นให้มากขึ้นเพื่อพัฒนาตนเองไปในสู่เวอร์ชันที่ดีกว่า ข้อที่3นะครับ คุณไม่ได้สู้คนเดียว ในคืนที่เงียบเหงาหรือช่วงที่เวลาคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจไม่รู้จะไปทางไหนหรือรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวเนี่ยผมอยากให้พวกคุณนะครับลองเงยหน้าและมองสิ่งต่างๆรอบข้างให้ดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีคนที่จะพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เสมอแต่แค่ในเวลาที่คุณเศร้ามากเกินไปเนี่ยคุณอาจจะก้มหน้าและมองอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวมากจนเกินไปจนคุณไม่ได้เห็นสิ่งรอบข้างเลย ซึ่งผมเนี่ยหวังว่าเจ้าคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นเพื่อนให้กับคุณหรือทำให้คุณเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นในวันที่คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่เหลือใครเลยจริงๆหรือถ้าคุณไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยก็สามารถทักมาพูดคุยใน Discord ของผมได้นะครับ community ของผมเนี่ยหลายคนพร้อมจะช่วยเหลือคุณเท่าที่เขาจะช่วยเหลือได้ส่วนถ้าคุณต้องการพูดคุยกับผมหรือต้องการปรึกษาปัญหากับผมจริงๆเนี่ยสามารถทักหาผมใน Discord ได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบเท่าที่ตอบได้เพราะในบางครั้งผมอาจจะไม่ว่างแต่ก็ community เรายินดีต้อนรับเสมอนะครับ ข้อที่4นะครับ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากและผมอยากจะบอกทั้งตัวเองและคนดูทุกท่านนะครับว่า ไปพักผ่อนบ้างนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ไล่พวกคุณไปนอนนะครับ อย่างเดียว คือผมอยากให้พวกคุณพักผ่อนในจากหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องการทำสิ่งต่างๆ เรื่องการเล่นเกมหรืออะไรต่างๆเนี่ย อยากให้พวกคุณลองวางทุกอย่างสักประมาณ 15 นาทีหรือ 5 นาทีก็ได้ วางแล้วนอนพิงเก้าอี้ นั่งพิงเก้าอี้ไป ไม่ต้องนึกอะไรให้มากมาย ปล่อยให้ตัวเองอยู่สภาวะว่างๆบ้างนะครับ แล้วเรื่องการพักนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการพักผ่อนร่างกายอย่างเดียวนะครับ เรื่องของการชม live stream ก็เช่นกันนะครับ ในสำหรับหลายๆคนที่มีความง่วงหรือรู้สึกไม่สบายหรือต่างๆเนี่ย ผมไม่อยากให้พวกคุณฝืนมาดู live stream นะครับ คือการดู live stream ของพวกคุณอ่ะมันทำให้ผมมีความสุขก็จริงแบบว่าคุณเข้ามาคุยกับผมเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กัน ผมรู้สึกดีครับ แต่ว่าผมอยากให้พวกคุณอ่ะให้ความสำคัญในการพักผ่อนด้วย ไม่จำเป็นต้องฝืนมาชมขนาดนั้นครับ อยากให้แบบว่าพักผ่อนด้วย เพราะว่าถ้าพวกคุณเป็นอะไรขึ้นมาป่วยหนักขึ้นมาหรือหายไปเป็นระยะเวลานานเนี่ย ผมจะรู้สึกแย่มากกว่าอีก สุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมมากนะครับ อยากให้ดูแลกันให้ดีๆ จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ ถ้าถามว่านานขนาดไหนเนี่ยก็คงอยากจะให้อยู่สักประมาณอายุ 50 แล้วกันเนาะ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นปู่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันหมดแล้ว ซึ่งแล้วผมอาจจะกลายเป็น VTuber ที่เป็นคุณปู่แล้วก็ได้ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับ 4 สิ่งที่ VTuber ท่านนี้อยากบอกกับคุณนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นประการใดเนี่ยก็ฝากรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน PODCAST ข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ See ya.